สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะ ก็มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธิชาแนลใน FC ล่าสุดนะพี่เอกก็พามาธุระด่วนนะครับ ผมก็ต้องมานะพี่น้อง
มาไม่ได้
ไม่มาไม่ได้
สำคัญหมดเนอะ
สำคัญหมด คือตอนนี้เนี่ยเรา 500
500 500
คือตอนนี้นะเรากำลังเร่งงานทำงานไฟอยู่เนาะ เพื่อเตรียมที่จะเบิกเงินไปลาว
ที่ลาว
นะ เพราะว่าจริงๆ เนี่ยพวกเราเงินเดือน YouTube มันยังไม่ออกเนาะ
ไม่ออก
เงินเดือน YouTube มันยังไม่ออกใน FC เราก็เลยไม่มีเงินที่จะไปลาว แล้วทีนี้ก็เลยพากันรับงานไฟ เพื่อที่จะหาเงินไปลาวนะครับ พอรับงานไฟปุ๊บมันเหลืออีกนิดเดียวจะเสร็จเนาะ เหลือตรงโรงจอดรถแล้วก็ตรงโรงอะไรสักอย่างหนึ่ง เหลืออยู่ 2 จุดนะครับ โรงจอดรถแล้วก็ตรงโรงเก็บรถไถนะ FC ตรงนั้นก็ไม่เยอะเนาะ ปลั๊กไฟกับสวิตช์เนาะ นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเดินทางไปพาคุณแม่จากฝั่งลาวเนาะไปเที่ยวในวันนี้นะ FC เอ้า เปิดกระจกหน่อย ก็เลยต้องพักงานไว้ก่อนนะ FC แล้วก็พาคุณแม่ไปเที่ยวก่อนเนาะนะครับ ไปเที่ยวลาวนะ FC
เรนู
ไปเที่ยว เอ้ย ไปเที่ยวเรนู พาสาวลาวไปเที่ยวเรนูนะครับ ก็จำเป็นต้องไปนะพี่น้อง เพราะว่าก็สำคัญเนาะ เราไม่ได้อยู่ต้อนรับอย่างเต็มที่เลย เพราะว่าเรามีงานนะ FC จริงๆ เราก็อยากจะอยู่แบบต้อนรับนะ จากฝั่งพี่น้องจากฝั่งลาวให้แบบเต็มที่หน่อยนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยนะครับ พวกเรามีงานที่ต้องทำนะ FC นะครับ วันนี้ก็เลยเหลืออีกนิดเดียวจะเสร็จงานนะ FC นะ แต่ว่าพี่น้องฝั่งลาวก็จะกลับพรุ่งนี้แล้วเนาะ ก็เลยขอให้วันนี้พาไปเที่ยวนะ FC พาไปเที่ยวเรนูเนาะนะ พวกผมก็เลยปฏิเสธไม่ได้นะครับพี่น้อง ก็พาไปนะครับ พาไปเที่ยวซะหน่อยนะครับ FC
กราบพระ
ไปกราบพระ ก็เดี๋ยวต้องบอกคุณแม่ว่าเราต้องรีบกลับมาทำงานต่อเนาะในช่วงบ่าย วันนี้ถ้าเกิดเรากลับมาช่วงบ่ายเนี่ยอาจจะเสร็จงานนะครับ เราก็จะเร่งงานให้เสร็จ แล้วก็มีงานต่ออีกก็คือต้องไปเก็บ ไปเอาเสื้อผ้าเนาะนะครับ ที่พี่น้องหลายๆ บ้านนะเขาเก็บเอาไว้ให้เรานะ ก็คือเสื้อผ้าที่จะนำไปมอบนะครับ ไปแจกให้กับเด็กๆ ที่ฝั่งลาวนะพี่น้อง นะครับ ก็มีหลายบ้านนะ FC ที่เราต้องขับรถไปเอาช่วงเย็น นัดเขาไว้ช่วงเย็นนะ FC นะครับ ว่าจะไปเก็บนะ ตรงกุสุมานก็มีนะครับ แล้วก็พอรวบรวมเสื้อผ้าได้แล้ว เราก็ว่าจะมาแยกเนาะ แยกเสื้อผ้านะครับ ว่าของเด็กของผู้ใหญ่นะครับ FC แล้วทีนี้เราไปเที่ยวเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าเวลาเราพอหรือเปล่า ถ้าเกิดเวลาไม่พอเราก็อาจจะไม่ได้ทำงานต่อ เราอาจจะพักงานแล้วก็หลังกลับมาจากลาวโน่นเดี๋ยวค่อยทำให้มันเสร็จ แต่ว่าเราก็อยากเบิกเงินใช่ไหม เจ้าของบ้านเขาบอกว่าถ้าเกิดทำงานไม่เสร็จจะไม่ให้เบิกเงินนะ <laughs> ตายแล้ว มันปัญหามันอยู่ตรงนี้ FC
เบิกได้อยู่
ฮะ
เบิกได้อยู่
เบิกได้อยู่บ่
เออ
เขาพูดเอาไว้อยู่ว่าห้ามเบิก
พูดเยอะ พูดเล่น
ก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะ FC ว่าเราจะไปยังไง ได้หรือเปล่าถ้าเบิกเงินนี่ เบิกเงินล่วงหน้าไปลาวก่อน <laughs> ค่าแรงก็โดยประมาณคนละ 2,000 เนาะ นะ ก็พอดีเนาะ เพราะว่ารอบก่อนพี่บ่าวเอาไปแค่พันกว่าเองเนาะ นะครับ ก็พอเนาะ ส่วนผมก็เอาไป 2,000 ก็พออยู่
อ๋อ
พี่เอกก็เอาไป 2,000 พออยู่นะ FC ไปลาวนะครับ รอบนี้ว่าจะเอารถคันนี้ไปนะ FC แต่ว่าปัญหาใหญ่เลยก็คือพาสปอร์ตรถนี่แหละ ไม่รู้มันจะผ่านหรือเปล่า เออ พี่เอกจะพาไปอะไรนี่ แวะอะไรนี่
ไม่รู้
ฮะ
แต่บัตรนี่เหรอ กดตังค์วะ
ไม่รู้ดิ เฮ้ย ต้องรีบไปนะ เวลาเรายิ่งน้อยๆ อยู่
เออ ในลงรถอ่ะ ลงมา เซ็งมาเซ็ง
ลงไปดิ ลงไปถามดิ จอดทำไม
เออ รถ เออ มาสิ เอามาเลย เออ มีกูตัวนึง ก็ไปเอาไปละ อันนี้ปลดกู มีเลย
ไม่มีบ่
เจอแบต เจอน้ำหอม น้ำหอม น้ำหอมรถ
ซื้อน้ำหอมบ่
ตัวทุนนั้น
ซื้อน้ำหอม รถเหม็น ซื้อน้ำหอมไปใส่ในรถ ซื้อน้ำหอมใส่ในรถ FC วันนี้มีแขก อ่ะ ย้ำว่าเดี๋ยวไปถึงตรงวัด เดี๋ยวเราค่อยคุยกับพี่เอกว่าให้ขับรถเร็วๆ วันนี้ เพราะว่าถ้าผมดูพี่เอกขับรถแล้ววิ่ง 40 60 ไม่น่าจะทันการนะ FC เวลาเราน้อยวันนี้นะ เรามีงานเยอะนะ เรากลับมาทำงานไฟให้มันเสร็จ จะได้เบิกเงินไปเที่ยวลาวได้ แล้วก็ ไม่ใช่ไปเที่ยวเนาะไม่เชิงว่าเป็นไปเที่ยวเนาะ
อืม
เหมือนเราไปเอาของไปมอบให้กับคนที่เขายังขาดเนาะ
อืม
เหมือนไปเป็นสะพานบุญนั่นแหละ FC นะครับ ไม่เชิงว่าเที่ยวอะกึ่งเที่ยวกึ่งทำบุญอะ
เออ ทั้งสองอย่างอ่ะ
กึ่งเที่ยวกึ่งทำบุญนะ FC แล้วก็กึ่งทำงาน
อืม
สรุปเราไปนี่ได้เที่ยวได้ทำงานได้บุญ
อืม
ครบ
เปิดหูเปิดตา
นะ ได้เปิดหูเปิดตา นะครับ FC แต่ว่าวันนี้เราต้องทำงานไฟให้มันเสร็จ อันดับแรก ทำงานไฟให้มันเสร็จแล้วก็ รีบกลับมาเก็บเสื้อผ้า ก็คือเสื้อผ้าที่เขามอบให้นั่นแหละ เราก็จะไปส่งต่อ
ไปรับนะ ไปรับเพิ่มเลย
นี่ไปรับอยู่กุสุมานนี่อีก
อืม
แล้วก็ ในโคกเราอีกเด้
อืม
เราก็ต้องมาแยก มันเยอะอยู่ได้รวมกันนะเต็มท้ายกระบะอยู่
อืม
เฉพาะคันเราเนี่ยบรรทุกของไปก็พอดีเลย มีคนผู้โดยสารนั่งด้วยนิดๆหน่อยๆโอเคนะ FC วันนี้งานยุ่งเลยนะพี่น้อง นะครับงานเยอะเลยนะ ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับผม